สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้พบกับครัวบ้านนิชานันท์นะคะ ครัวเป็นบ้านของเรานะคะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำแกงจืดกระดูกหมูค่ะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ แกงแบบบ้านๆเรานะคะ ในกระทะของเรานะคะ น้ำกำลังเดือดพอดีค่ะ น้ำสามถ้วยนะคะ นั่นแหละค่ะ เราก็จะใส่กระดูกหมูลงไปเคี่ยวก่อนนะคะ กระดูกหมูของเรานี้ต้องไปผ่าน ความเค็มนิดหน่อยนะคะ เอาละค่ะ กระดูกหมูนะคะ ไปผ่านความเค็มสักนิดหนึ่งนะคะ จะได้ดูรสอร่อยๆค่ะ ใส่ลงไปนะคะเจ็ดชิ้นค่ะ ใส่ลงไปเคี่ยวก่อนนะคะ เคี่ยวให้เปื่อยนะคะ วันนี้มาแปลกนะคะ มาแปลกนะคะ วันนี้ มาแปลกๆค่ะ เอากระดูกหมูมาทำบ้าง นะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้ก็เคี่ยวสักแป๊บหนึ่งนะคะ ให้เขา เอ่อ เปื่อยเปื่อยนิดนะคะ ขณะที่รอนะคะ ยังไม่ปรุงรสนะคะ ขณะที่รอนะคะ เราก็จะแนะนำผักก่อนค่ะ วันนี้ผักหลายอย่างนะคะ ผักริมรั้วเรายกเว้นแตงค่ะ นะคะ ผักก็มีใบหม่อนนะคะ ใบยะนางนะคะ คะน้าเม็กซิกัน แล้วก็ อะไรคะเนี่ย อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย ใครรู้บ้าง ตำลึงค่ะ ยอดตำลึงหนึ่งกำมือนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ต้นหอมค่ะ ผักพวกนี้บ้านเราปลูกเองริมรั้วค่ะเพิ่งเก็บมาเมื่อสักครู่เองค่ะ ธรรมชาติค่ะ ส่วนฟักนี้ต้องซื้อตลาดมานะคะ ฟักวันนี้ก็สักประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะคะ อร่อยนะคะ ลองทำดูค่ะ ฟักกินแล้วดีไหมคะ ดีค่ะ สบายท้องค่ะ ทำให้ร่างกายเย็นค่ะ ถ้าใครกำลังร้อนๆนะคะ ร้อนภายในนะคะ กิน กิน อ่า ฟักนะคะ อร่อยค่ะ แล้วก็ทำให้เราขับถ่ายสบายนะคะ ท้องสบาย อ่า หมูของเราก็เริ่มดีแล้วนะคะ เราก็จะ เราก็จะใส่ฟักลงไปก่อนนะคะ เอาใบ เอาใบ ใบหม่อนก่อนดีกว่า เพื่อให้น้ำกลมกล่อมนะคะ ใบหม่อนนี่ก็มีโปรตีนเยอะนะคะ แล้วก็กากใยเยอะ กินได้ทั้งเนื้อทั้งน้ำค่ะ นะคะ อ่า อร่อยมาก วันนี้ผักริมรั้วเรา นะคะ เดี๋ยวจะตาส่วนจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ แม้ก็จะทำให้น้ำกันเวลา เวลากินเนี่ยก็สดน้ำนะคะ อร่อยค่ะ ปลูกง่ายๆค่ะ ไม่ยากนะคะ อ่ะ ตามด้วยฟักนะคะ ใส่ลงไป น้ำจะได้หวานค่ะ แกงจืดนี้ต้องกินหยอดถึงจะอร่อยค่ะสองสองอย่างนี้เดี๋ยวใส่ทีหลังนะคะเพราะเป็นผักที่สุกง่ายนะคะพอเดือดแล้วใส่แล้วก็ปิดไฟเลยค่ะ นะคะตอนนี้ก็เราก็จะปรุงรสไป ไปในตัวนะคะ อย่าลืมนะคะว่าแกงจืดต้องกินหยอด ใครจะทำน้ำจิ้มก็ได้ค่ะนะคะแล้วก็ไม่ต้องรสจัดมากนะเพราะเราจะหยอดน้ำจิ้มเปรี้ยวๆเค็มๆนะคะพร้อมกับตีกระเทียมใส่ไปโรยหน้าอร่อยมากกระเทียมดีไหมคะดีค่ะ กระเทียมนี้ช่วยลดความดันนะคะ แล้วก็ช่วยลดอะไรในร่างกายทุกอย่างค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะ เราจะให้เขาเดือดทั้งสองพุ่งก็ใช้ได้นะคะนะคะ ฟักก็สุกง่ายนะคะ ใบหม่อนนี่ก็บำรุงสายตาด้วยนะคะ ปลูกนะคะ ปลูกไว้ข้างๆหน้าบ้านเราค่ะ กินได้หมดนะคะนะคะดีต่อดีต่อร่างกายนะคะ ช่วยบำรุงสายตานะคะ เวลาต้มมานี่นะคะดื่มน้ำนะคะใบหม่อนเนี่ยน้ำจะสวยมากเลยนะคะลองทำดูนะคะแล้วก็มาเล่าสู่กันฟัง อันนี้แกงจืดของเราก็น้ำสวยนะคะ กระดูกหมูของเราก็เริ่มเปื่อยแล้วค่ะโชว์ค่ะเห็นไหมคะ เริ่มเปื่อยแล้วค่ะ อร่อยค่ะ กินกับไข่ทอดน้ำพริกอะไรก็ได้นะคะ อร่อยค่ะเจริญอาหารค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวให้เดือดอีกสักพุ่งหนึ่งเราก็จะใส่ เราก็จะใส่เขาเรียกว่าตำลึงนะคะตำลึงดีไหมคะดีค่ะ ตำลึงบ้านเราปลอดสารนะคะ อันนี้ก็ปิดไฟเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยปิดเอาให้ตำลึงเขาแบบนุ่มๆนิดนึง ให้ตำลึงเนียบนุ่มนิดนึงก็จะสวย อ่าดับไฟนะคะจากนั้นก็จะโรยต้นหอมค่ะวันนี้ต้นหอมสามต้นนะคะ ต้นหอมบ้านเราก็ปลูกเองนะคะง่ายๆไม่ยาก โรยกระเทียมนิดนะคะเดี๋ยวเจียวกระเทียมแล้วโรยนะคะก็จะทำให้ อะไรนะคะ น้ำอร่อยขึ้นค่ะ นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะวันนี้เราจะเสิร์ฟทั้งกระทะเลยนะคะ ไปกินด้วยกันนะคะโชว์อีกสักนิดหนึ่งโชว์ผักโชว์ผักโชว์กระดูกหมูค่ะ สวัสดีค่ะแล้วพบกันนะคะ ครั้งต่อไปนะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามช่องเราด้วยนะคะ อาหารบ้านๆค่ะง่ายๆค่ะไม่ยากค่ะอัตราส่วนจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะสวัสดีค่ะ